สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะ
บูชาธูปเทียนแผ่นทองจ้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงและเพื่อน Official ค่ะ
ตามกำลังศรัทธา
เดี๋ยวเธอเปิดไปแล้ว
เนาะกรรมการก็ไม่
เปิดอีก
โอ้ย
ได้ว่ามากราคา เนาะจะบูชาเท่าไร
จะไปทำอะไรใส่บาตรเหรอ
ก็มาถามกรรมการได้นะจ๊ะ
ไม่ได้ทำบุญนานแล้ว
ฉันไม่มีเงินแม่ไม่มีเงิน
เอาพี่บายอิ่มยัง
ทำ10 บาทได้ไหมลูกทำ10
หนูไม่ได้มาเขียวเนาะ
บาทได้ไหมคะ แล้วก็ได
เสด็จแม่ว่าไปน้ำบ่เนี่ย
้คุณโยมได้ แต่บุญก็เกิดจากศรัทธานี้แหละ
อะไร
แม่ว่าไปน้ำแต่
บุญเกิดจากศรัทธา
อุ้ย กินแล้วก็รู้สึกว่า
ศรัทธาที่ตั้งมั่น
ปวด
ไม่หวั่นไหว ในทางพระพุทธศาสนา คุณโยม
พี่ว่าจะ อ๋อ
ใครทำใครได้คุณโยมใครทำใครได้เนาะใครทำใครได้เหมือนกับเรา
ร่วมกันนะครับทำบุญร่วมชาตินะครับร่วมกัน
อิ่มข้าว เราก็อิ่มใช่ไหมคุณโยม
ท่านนะครับมานะครับ
บุญ
ได้บ่ได้ก็
คือเป็น
ที่เรา
ได้
ตามืนขี้ตมแท่นี่
ทำนี
ทำได้ เพราะว่า
้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน
ทำให้เสียงโชค เสียงโชคก็ได้บุญพร้อมได้ของดีได้สิ่งนี้กลับบ้านพร้อม
ย่อมเป็น ได้ ด้วยบุญ
เลขเข้ามา
เบิ่ง
ฉันนั้น
ครับเลข
พี่น้องโอ้โอ้
เหมือนกัน
ผู้ใดจะเอา
โอ้โอ้
ฉะนั้น
โอ้โอ้
อย่าได้พลาดโอกาส
พัดลมออกเนาะตอนนี้เราจะเอาพัดลมออกผู้ใดจะเอาเครื่องสามน้ำสามพันออกีเนาะบา
อย่าได้ละความด อย่าได้เนาะ อย่าได้ละกรรมดีมาสร้างกรรมดีเอาไว้คุณโยม มาสร้างกรรมดีเอาไว้เนาะ
คนนี้นะครับ
ความด
อยากีให้
ไม่มีขาย
พี่น้องผู้ใดพอแม่เขาลูกหัวได้แค่รู้ตน
อยากได้ก็ทำเอาเอง
ตนคนไหน
ฉะนั้นก็
ที่นะครับ
บูชากระเบื้องจ้า
เพราะว่าของพวกมันไม่มี
ตามกำลังศรัทธานะจ๊ะ
นะครับไม่มีไม่ยกเลิก
ตามกำลังศรัทธา
คนที่หลายๆนะครับเอาไปหมดเลย
เนาะ บูชากระเบื้อง
สลากหมดก็หมดนะครับตรงนี้
จากคณะกรรมการจ้า
เลขมาครับเลขมา
ดอกไม้ธูปเทียนเอาให้ท่านด้วยเนาะ
สลากไม่มีนะครับพี่น้องของเรานะครับใครถูกบ่มีบ่ดอกเด้อ
ดอกไม้ธูปเทียนก็ให้ท่านด้วย
ถูกก็ซื้อนะครับถูกซื้อ
เนาะ แล้วก็
นะครับ
บูชาแล้วก็เขียนชื่อ
ถูกก็ซื้อได้ถ้าของหมดนะครับถ้าไม่ไปหมดก็หมดนะครับถ้าหมด
ของตัวเองจ้าเขียนชื่อของตัวเอง
นะครับวันนี้ก็ว่าหมอนออกไปอีกแล้ว 1 ใบ
อยู่ บ้านตำบลอำเภอจังหวัด
หมอนรุ่นนี้เนาะ
พร้อมด้วยครอบครัว
อัศจรรย์มานะครับหมอนออกจากมืออัศจรรย์
เขียนชื่อตัวเองแล้ว
ฝันดีฝันเลขนะครับเด้อฝันเอาเลข
ก็ไปอธิษฐานจ้า
นะครับ
ก็ไปอธิษฐาน
หมอนรุ่นที่แม่ว่าฝันดี
อธิษฐาน
ฝันว่า ลองเบิ่งเด้อสะ 971 ว่าท่านเป็นว่าจับได้มาทั้งหมด 971นี่ก็ได้ลองเบิ่งเลขแท้ๆได้จะไม่ใช่แมวที่แม
อธิษฐาน เนาะอยู่ที่ ตรงหน้าวิหารคุณโยม ตรงหน้าวิหารเนาะตรงหน้าวิหาร
971 917 นะครับลองเสียงไทยดูเด้องวดที่มาน่ะ
ที่จะ นำสรีระ
น้องเทียมาแมน
ร่างกายสังขาร
ที่มาแม่มาแหงคักมันเก้ามันคือมันเก้าอีหยังเถิด
ของ หลวงปู่ พระครูถาวรชัยวัฒน์มาไว้ที่นี่เนาะโ
971 917ลองเบิ่งว่าเนี่ย ว่าเอามาจะใส่จักเขาว่ามานะครับผมส่งมาทางเรียนทางไลน์ทางอย่างน้องดูเราเด้อครับ
อ้น้องๆเนาะ มาทำบุญจ้าโอ้
ทางวิวาสนาทางได้เขาทุกข์ไปทางไหน
น้องฮักแพง โอ้ขออนุโมทนาบุญจ้า
เอามาก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับวาสนาก็ได้
น้องฮักแพง
พระอาจารย์ที่ก็มาหมามาแม่นก็มีได้ครับนั่นน่ะ
มา เนาะมากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพ
หาหูหูนะครับมานะครับ
ง มาร่วมทำบุญ
ลอง 917ว่า อย่าได้ว่ามากก็ดีนะครับ
กับทางวัดหัวแฝ
ครับเลขมาครับเลขมาเด้อพี่น้องเอาอีกมาอีกมานะครับ
ง ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ ขอให้
ไข่แดงนะครับไข่แดงมาไข่ดำกับมาไข่ดำมาไข่แดงไข่แดงไข่ขาวไข่เหลืองไข่เหลืองเรามาตัดเอาเด้อพี่น้องนะมาตัดซอยกัน
มีชื่อเสียงก้องไกล เนาะ ยศลือชาไปไหนก็คนถามหา
ของออกไม่ถอดไม่ถอยแล้ว
เนาะ
หลายครับ
ได้รับงานเย
หลายครับของแดง
อะๆก็ขออนุโมทนาบุญ
นะครับของทุกอย่างไข่ทุกลูกนะครับมีรางวัลหมดนะครับ
กับทุกท่านทุกคณะจ้า
อย่างน้อยๆเราเข้ามาเนาะเข้ามานี่เขาก็ได้นะครับได้อย่างครับได้คืนด้วยได้ของติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับเล่เข้ามานะครับเด้อ
เนาะ วันนี้ก็โอ น้องฮักแพง จากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพ
ถ้าทางด้านหลังกองตักไข่นี้ก็จะมีกองนะครับรอรับนะครับ
ง สงสัยคงเป็นนักร้องเหมือนกันเนาะ
ถ้าทางจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องนะครับเด้อบูชานะครับบูชาผ้าไตรนะครับบูชาดอกไม้ขอกราบสรีระ
มาร่วมทำบุญกุศล กับทางวัดป่าแดงจ้า ขอประกาศโมทน
แม่น
สังขารพ
า
เฮ็ดอีหยัง
ระเดชพระคุณท่านหลวง
บุญกับ
ก็เดี๋ยวนี้
ปู่นะครับนะครับสรีระสังขาร
ทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ
ถ้าทาง
ฉะนั้นก็โอ
โบนะครับก็จะมีนะครับวัตถุ
้ หมอลำท่าน
เพื่อน
มงคล
ก็ยังมาทำได
อาจจะได้ถือไม่แสยางน้ำแล้วโอ๊ย
้ โยมเราก็เป็นเนาะชาวพุทธด้วยกัน
แม่ เขาขี่แต่แห่แม่ว่าหันเนี่ยแม่
เราเป็นชาวพุทธด้วยกัน ก็ต้องมา
ตีเลย
ทำบุญทำกุศลจ้า ทำบุญทำกุศล
ไปเลยไปเลย
ทำไว้คุณโยม ทำไว้เนาะ ทำไว้ บุญไม่ไปไหน คุณโยมบุญอยู่กับเรา บุญอยู่กับเรานี่ฉะนั้นก็หมอลำก็มาทำแล้ว จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวพุทธทุกท่านทุกคนจ้า
ครับ
ได้มาร่วมสร้าง วิหารร่วมกัน
ครับครับมา
เอาก็ได้เลยล่ะ
มาเลยครับ
เอาไปเห็นหรอกก็ไปเห็นหรอก
เนาะ มาสร้างวิหารร่วมกัน โดยการ
ได้เสียงไปนอน
บูชากระเบื้อง
เอาวะมาแรงเอาวะมาแรงเอาเลย
กรรมการก็มา
ได้เสียงไปนอนแล้วเสียงเนี่ยนอนสองคนก็ได้
เดี๋ยวพ่อ อันก่อนสิว่าบ่เห็นลองบอกฝนเศร้าโตก่อน
ร่วมอีกแล้วจ้า ฉะนั้นก็โอ้ญาติโยมที่เดินทางมา
ลืมแล้วนี่ว่าบ่ขึ้นฝนตก
ถึงแล้ว
ไปเก็บข้าวเถอะเนาะ
เห็น ที่นั่ง
แมน
ก็ตนเอง
โอ้ ยพ่อ
เรียบร้อย ก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา ญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ มาร่วม
สาการะ
บูชากระเบื้องจ้า เนาะหรือว่ามีแต่วัตถุสูงนู่นแหละโยม
ปาด
ดู
พี่ปุ้ยคือกินผู้เดียวตั้งสี่ถ้วย
วิหารหลังนี้แหละ ดูวิหารหลังนี้แหละ
ปาด
ด้วยทรัพย์ด้วยปัจจัยของโยม
โอ้โห ปาดกินหลายแห้ง
ที่มาร่วมบริจาคก็จะมาสร้างสิ่งที่เป็นถาวร และวัตถุไว้ในทางพระพุทธศาสนา คุณโยมเนาะเป็นบุญกุศลทั้งนั้นคุณโยมเนาะ ฉะนั้นก็ วันนี้ เป็นบุญ เนาะ วันที่หมอลำมาเล่น ก็จะฟังหมอลำ นั่งฟังอย่างมีความสุขนั่งทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยเนาะดื่มน้ำอย่าง
แล้วบอกว่า ไทยกับน้องฮักแพงนะคะไทยกับน้องฮักแพง
น้ำสำราญเราก็มาสร้างบุญกุศลก เนาะ
ผมเสียเอาอะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้ พี่ๆกรรมการน้องๆกรรมการของเรา
แม่อี เอา ของไปทั้งเทีย
ก็กำลัง
โอ้ ผม
รอรับ
คือเอาผ้าห่มอีกเพิ่มมา
สายทานศรัทธา
เราเอาผ้าห่มนะ
แม่ไทยน้ำบอล
จากคุณ
ที่
ไทยให้
โยมอยู่นะ
เอาผ้าห่มไปทั้ง
แม่ไทยน้ำบอลไทยให้
จ๊ะ ทำมากทำน้อยก็
อยากจากบ้านพ่อไป
กล้องแม่มันไทยให้
ไม่ว่ากันจ้า
เอาผ้าห่มไปนะ
ทำมากทำน้อยก็ไม่ว่ากัน
ทำด้านพระอาจารย์ได้ที่ว่าโดยที่โอ้ทำไมล่ะ
ก็ทำตามกำลังศรัทธา
โอ้ได้หมอนได้
ของคุณแม
ผ้าสบู่ผ้าเช็ดตัวพ่อนั่นล่ะ
่ คุณพ่อคุณพี่ คุณน้าคุณลุงจ้า
เออสาธุโชคดีลุงก็โชคดีลุงไปทางคุณแม่ได้อย่างน้อยก็ยังมีมาม่า
เนาะ จะทำบุญกับทางวัดหนองแสง
โอ้ย
นะครับไปกินบ้านนะครับก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะครับ
บุญเราก็ นะ บูชา
ก็ถือว่าเรามาทำบุญร่วมกันนะครับพวกเราเราทำบุญร่วมกันนะครับใคร
แต่ละ กี่บาทก็
จะได้ของให้ของใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับช่วยกันสร้างฐานแก้วนะช่วยกันทำบุญนะครับ
ขอ มาใช้ จ้า แม่
แม่ติ๋มถือแสมาหาหลานนั่นไปแม่
ทำบุญ กับแม่จากพี่น้องนะครับเอ้ย
กี่บาทจะได้ไหม
มาครับ แม่บอกว่าของเรายังมีเยอะ
แม่เอานี่บ่
น้องๆหนูๆเขากำลังโค้งกับโคเลคุณว่ากำลังโคเลอีกเพื่ออยากให้ของง่ายขึ้นอยาก
นี่บ่
อุ้ย
ให้เขาได้แต่ของง่าย
อยู่ชัยภูมิเว้าเหนือคือหนูเลย
พนักงานคณะกรรมการ
เอา
เอาค่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่นี่ก็มีแต่ของง่ายๆแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย
นั่น อยู่ในทาง คณะกรรมการ
ภาคตัว หิมะหิมะมาเมืองหิมะตาว่าใครมีใหญ่เลยพวกเราอยู่กับมีใครใหญ่หมดเลย หิมะหิมะครับเข้ามาแล้วครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ จากใครได้บุญจากใครได้กุศลเรียกเข้ามาครับเรียกเข้ามานะครับถ้าไม่อยากตรงนี้ก็ไปที่กองอำนวยการ ไปหาท่านครูท่านกำลังรอรับจากทานทานจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องอยู่คนเอ้ยครับกองอำนวยการหน้ากะทิ
โอ้ โอ้ย
นะครับไปนู่นละครับไปทำบุญทำบุญ ทำบุญตักบาตร108นะครับพระอรหันต์108องค์นะครับแล้วก็ทำบุญนะครับให้กับ พระอัครสาวกรุ่นแรกของพระพุทธเจ้านะครับมีอัญญาทัญญา นะครับว่าพระพิยมหานามะอัสสชินะครับ5องค์ของเพื่อนนะครับก็มีนะครับไปทำบุญตรงนั้นหรือจะทำพระป่าน้อยพระกายที่นะครับไปเฮ็ดช่วยกันครับช่วยกันทำบุญ
ใส่เต้นอยู่ใส่มือเนี่ย
มือนี้เอาบุญมาแจกเราเอาบุญนะครับตรงนี้เป็นลานบุญตรงนี้เปิดให้ความเพื่อนบุญโดยเฉพาะครับผมมาพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะใช่อย่างอื่นเราบ่ได้อ่อนนี้เราใช่แล้ว ตักเอาตักเอา
หมนป้าแล้ว
เอาเบิ่งไม่ค่อยเกิดมันมีใครของค่อยไม่ต้องถึงทีนี้แล้ว
แต่มีแต่นี่ตาบวมเลยเนี่ย
ราคาไม่เกี่ยวกันแล้วเกิดจะแพงมันจะได้ของเงี้ยไปลองดูนะครับลองดู
นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ใกล้สนามเด็กเล่นนะครับ
อุ้ยนี่เด็กคือ
เทียบธิดาเทียบ
โอ้ยใกล้สนามเด็กเล่นอีกแล้วติ
เอาสีไหนก็เอา
เกลือแพงแน่นี่
สีไหนก็เอานะครับเอาสีไหนก็เอาทุกอย่าง
ที่แพงสร้างสีชมพูแหม
เกือบสีหวานแหววแห้งพี่
20 บาท 20 บาท
ผู้
น้อง
นะครับ
ใดเอามาให้อยู่ในรถบ่
หมอนกันด้วยได้20 บาท
อยู่ในรถนั่นแหละผู้ใดเอามาให้
นะครับได้ไปอีกแล้วผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืน
แม่นเกลือแพง
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ผืน
ฝากช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ
subscribe ด้วยนะคะ
เออเออ เอาฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ